สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้จะ ให้พวกเราได้ดูว่า ผลจากการชำน้ำนะครับ สองกระมังนี้ ชำได้ประมาณ4 วันแล้วนะฮะ ส่วนอีก2กระมังนี้นะครับก็ ชำน่าจะได้2 วันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เพราะว่ามี เพื่อนๆหลายคนได้ถามมาว่า ทำยังไงถึง ข้อล่างเน่าเสียหมดนะครับ ผมจะให้ดูนะนี่นะฮะ คือ การใส่น้ำนี่นะครับเราต้องหมั่นดูว่า น้ำมันเพิ่มมันลดเท่าไหร่นะครับ จะให้น้ำอยู่ประมาณขนาดนี้ คือท่วมข้อมาประมาณ1 นิ้วนะครับ ไม่น่าจะเกินนั้นมาก ถ้าน้อยไปก็ต้นก็จะเหี่ยว นะครับ เพื่อนๆบางคนที่ บอกว่า ข้อล่างเน่าหมดเลยนะครับ จะเห็นว่านี่เห็นไหม ข้อล่างมันออกรากนะครับออกราก สวยงามส่วน ข้อบนนะฮะเห็นไหม ก็ ออกหน่อกันนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ฮะ ผม ทำการ แกะมาให้ดูนะครับเห็นไหม ขนาดท่อนนี้นะฮะ อาจจะ ออกช้าหน่อยกว่าเพื่อนนะครับ เพิ่ง ออกรากอยู่เลยนะครับ ส่วนหน่อก็ เขากำลังฟื้นฟูอยู่นะครับ ส่วนกลุ่มนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ ทั้งราก อากาศทั้งแล้วก็รากที่งอกออกมาเพิ่มนะฮะ ส่วนหน่อครับเห็นไหม ข้อบน นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ เวลา เพื่อนๆชำน้ำนะครับ อย่าชำให้เยอะนะครับเอาแค่นี้แค่มือผมเนี่ยนะครับใส่น้ำเข้าไป ถ้าถึงขนาดนี้ฮะ หรือขนาดนี้ไปเนี่ย <laughs> เพื่อนบางคนอาจจะท่วมขนาดนี้มั้งฮะถึงว่า ข้อบนนี่ออกรากแต่ตรงนี้ก็ มันก็ไม่แปลกนะครับข้อบนจะออกรากได้นะครับแต่ว่า ปกติแล้วข้อบนเนี่ยเขาจะออกหน่อนะครับ ด้วยความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์นี้นะฮะ นี่ฮะ ข้อบนออกหน่อข้อล่างออกราก นะครับ ทุกท่อนครับ ข้อบนออกหน่อ ข้อล่างออกรากนะครับ เลย มันก็จะมี ท่อนพันธุ์ที่ เขาเรียกว่าของสมบูรณ์มันอาจจะน้อยหน่อยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ผมตัดให้3ข้อตาเลยนะครับนี่เห็นไหม ก็ เกิดได้ง่ายนะครับ นี่ฮะ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ลุงอิดจะ พยายามแกะนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่อย่างนี้เป็นอะไรรู้ไหมเขาบีบแบบนี้เห็นไหม เขา เติบโตได้ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับแต่ข้อดีก็คือ กาบใบเนี่ยมันจะ ปกป้องนะครับ ปกป้อง ต้นอ่อน ยอดอ่อนนะครับ นะฮะ ส่วนมากก็ลุงอิดก็จะเอาออกนะครับ เห็นไหม นี่คือ <coughs> ที่ นะฮะ เราชำได้ประมาณ4วันนะครับ4วัน ส่วนนี้ครับ อีกถาดหนึ่งเราชำได้ประมาณ2วันนะครับ3วันเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับ นี่ครับที่ชำได้ 2-3 วัน จะเห็นว่ารากกำลังออกนะฮะกำลังออกเห็นไหม ส่วนนี้ก็หน่อก็ขึ้นนะครับ ส่วน บางท่อนที่ เขาสมบูรณ์มากนะครับเขาก็ เห็นไหม ออกหน่อได้เร็วนะครับเพราะว่าคือพูดง่ายๆตอนที่ ตัดท่อนเนี่ยหน่อก็อาจจะออกมาแล้วนะครับนี่ฮะ นะครับ อย่างนี้ก็ไม่แปลกนะครับที่ ข้อล่างเนี่ยจะมี ทั้งราก นะครับ แล้วก็หน่อแล้วก็หน่อนะครับ เช่นกันท่อนบนก็ มีหน่อของมันขึ้นมานะครับอันนี้เห็นว่า เขาจะ ชำ2วันกับ4วันนะครับจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับ ครับก็ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ จะบ่มท่อนพันธุ์ด้วยวิธีการชำน้ำนะครับ หรือว่าการใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับ หรือว่าการ กลบใช้ดินกลบนะครับแล้วก็รดน้ำ เช้าเย็นเช่นกันนะครับทิ้งไว้3วัน4วันหรือ5วันหรือ7วันก็แล้วแต่นะครับแล้วมาปลูกก็ ต้องให้คำนึงถึงว่าทำยังไงอย่าให้ ราก เขาเน่านะครับท่อนเขาเน่านะครับ อย่างเช่นการ ใส่ถุงปุ๋ยรดน้ำนี่ก็ โอกาสที่รากจะเน่าก็หรือท่อนจะเน่าก็ได้นะครับถ้าน้ำมันไม่ระบายออกนะฮะ เพราะนั้นบางคนกลัว น้ำจะระเหยออกหมดอะไรต่างๆไปใช้ถุงปุ๋ยที่ พูดง่ายๆก้นถุงเนี่ยนะครับเขา มีถุงพลาสติกอยู่หรือว่า มีอะไรกั้นอยู่ไม่ให้น้ำระบายออกไปก็เน่าได้เหมือนกัน การกลบดินฝังก็เช่นเดียวกันนะครับ หลักการง่ายๆก็คือทำยังไงอย่าให้น้ำมันท่วม เหมือนการ ชำท่อนพันธุ์นี่ก็เช่นเดียวกัน เพื่อนบางคนถามมาว่าโอ้ย ของ ตัวเอง ชำแล้วทำไมเน่าเหม็นไปหมดนะครับ ก็อย่างนี้ฮะคือใส่น้ำเยอะเกินไป อย่าใส่เยอะนะครับแค่ท่วมข้อล่างก็พอนะครับ แต่ต้องหมั่นดูว่าน้ำแห้งไหม บางวันเราวางไว้ฝนตก ทั้งวันหรือตก กลางคืนก็แล้วแต่นะครับเราต้องหมั่นมาดูว่า ในกระมังหรือว่าภาชนะที่เรา ทำการชำน้ำไว้เนี่ยน้ำมันได้เพิ่มมากน้อยเท่าไหร่ ถ้าไม่หมั่นดูนะครับก็ ท่วมนะครับแล้วก็เน่าตาย ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับที่ช่องบ้านสวนลุงอิด ฝากกดติดตามนะครับ จะได้ ทำคลิปที่มีสาระดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะทำการ ปลูกนะครับหลังจากเนี่ยเราชำไว้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะไปปลูก นะครับว่าปลูกยังไงอะไรยังไง ถึงเกิดได้ดีนะครับแล้วก็ รอดตายได้นะครับ ครับ ต้องการท่อนพันธุ์หญ้านะครับเรามีทั้ง เนเปียแคระหญ้าหวาน นรกจักรพรรดิแล้วก็ท้ายเขื่อนนะครับ โทรมาที่เบอร์โทร 081-204-9151 นะครับ เบอร์โทร 081-204-9151 หรือว่า ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาใต้ inbox ของคลิป ก็ได้นะครับว่าต้องการท่อนพันธุ์หญ้าอะไรเท่าไหร่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ